เอาละครับ กลับมาพบกับผมกันต่อเลยนะครับ part ที่แล้วทำไม่ค่อยไม่ค่อยมัน ขออภัยด้วย ขออภัยแบบเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ แล้วแต่คนเขาจะคิดเลย เดอ เดอ คราวที่แล้วทำไมมีตัวอะไรวะทำไมคราวนี้มาไม่มี อ๋อคราวที่แล้ว ผมไม่นี่ ไม่รู้เป็นไรนะผมเล่นผมอัดวิดีโอไว้ โอ้ยก็ก็ไม่ได้เล่นถึงไหนหรอกผมเล่นถึงประมาณตรงเนี้ยเจอตัวไอ้เนี่ย ไปไหนจะไปไหน เจอตัวไอ้เนี่ยแล้วก็ หายไปเลย หายไปเลย หลุดครับ ออกเกมมีปัญหา ตุ๋ย ตุ๋ยเลยครับเกมมีปัญหาตุ๋ย รู้แล้วว่าทำไมมันถึงให้ไปทางนั้นก่อน เข้าใจแล้วครับ เพิ่งจะตรัสรู้เมื่อกี้ เอาละไปเลย อยู่หาหอกอะไร เออ ผมละเกียดจริงๆ อืม อ้าวนึกว่าผีอ้าวอยู่คนอยู่ส่วนคนผีอยู่ส่วนผี เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกันก็ดัง เฮ้ย โอ้โอ้ เฮ้ย โอ้ผมสะดุ้งอ่ะผมกลัวแล้วผมไม่กล้าแคสแล้วเนี่ย โอ้เจอตังก็กล้าแคสนิดหน่อย <laughs> เมื่อกี้ทำอะไรกันดังตุมตามตุมตาม ซีเรียล อ๋อ อ๋อมันร้อนครับเขาเลยถอดผ้าแกล้ง อ๋อ คลิปวันระลึก อ๋อ คุณต้องคิดนะครับว่าเขานั่งดูนานขนาดไหนถึงได้หน้าตาเป็นอย่างนี้ เขานั่งดูนานจนไม่เบื่อครับเขาไม่เบื่อเลยเลย แล้วเมื่อกี้ที่ผมได้ยินมันเสียงอะไรอ่ะ เออ ไม่สำรวจก็ไม่ได้ครับผมมันเป็นพวกชอบอยากรู้ โอ้ ผมชัก ข้องใจแล้วสิว่าทำไมตรงนี้ถึงไม่มีผีสักตัวเฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียงโอ้ยอยากจะถีบคนสร้างเกม โอ้ ไปหมดแล้วหัวเรา ไปหมดแล้ว พุ่ง
They were afraid of us after the session.
อือ อืออือ
I remember.
เออคนสร้างเกมมาต่อยกูดิเออ
They took us to the machine for sessions, for the steps.
มาต่อยกูเลย
The sessions. You're lucky you don't remember.
ทำเกมให้มันน่าเล่นแต่ว่ามัน น่าเล่นแบบยังไงอะ
When you do, he starts coming back.
มันน่ากลัวเกินไปแล้วอะ
Who?
Who comes back?
ขนาดยังไม่มีผีนะผมยังตกใจได้ขนาดนี้ ถ้ามีจะขนาดไหนอ่ะ เฮ้ย ใช่ลิฟต์ตัวเดียวกับ
So much.
ตอนที่ผีตกมาปะ วะ
Where are you going?
Strauss, don't follow him. He's not really there.
อันนี้เรากำลังลงครับ สังเกตได้ สังเกตได้ เฮ้ย
All surviving squads are ordered to fall back.
ไอ้เหี้ ย
Repeat, fall back from the sector. Operation Endgame is in effect.
กูให้มึงเข้า ลิฟต์ ไปนอนอยู่ในลิฟต์ให้สบาย มึงด้วย นอนให้สบายเด้อ ผมจะเลิก cast ดีไหมเนี่ย ผมกลัวจนไม่กล้า cast ละ แต่ทำผู้ท่านผู้ชมเสียใจก็ไม่ได้ ชีวิตมันต้องเดินหน้า ท่านผู้ชมเสียใจไม่ได้ครับ ผมต้อง ชีวิตมันต้องเดินหน้าอย่างเราอยากร้องไห้ว่ะ สงสารผมเถอะผมก็มีขีดจำกัดความเป็น มนุษย์มะนาว ผมจะเดินอ้อมครับ ไอ้นี่ ดูจากสภาพแล้วน่ากระทืบที่สุดนะครับ ผมต้องระบายความเครียดแล้วก็เก็บกด อืออือ เฮ้ยเฮ้ยระบายอยู่ดีๆมึงจะระบายกูเหรอเออ จะ มากับกูปะล่ะ อ๋อ มันไม่ระบายครับ มันไปไหนแล้วไม่รู้ เออ กลัวว่ะ หยองเกินทำมาได้ไงเนี่ย กูได้เสียง ตูม อุ้ยอุ้ย ไม่น่ายิงเลยความรู้สึกผิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วิ่งครับจะอยู่ทำไมล่ะ โอ้มึงมึงแทงกูดิมึงมึงแทงกูดิ กระสุนยังไม่เพียงพอในการยิงระเบิด มึงเอาไงล่ะกูมีเลื่อยแล้ว เฮ้ยอย่าอย่าอย่าให้มันเข้าไปในร่าง อุ้ยอุ้ยต่อยอุ้ยต่อย อุ้ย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  อุ้ย โอ้ยดิ้นครับดิ้นดิ้นมันดิ้นมันดิ้น อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะอะไรมันอยู่ไหน นี่ มากับตัวเอง อยู่ไหนอยู่ไหนอ๋ออ๋อโอ้ย อืออือโอ้ยเก็บกดเก็บกดสู้เก็บกดไม่ไหวแล้ว ตาย เฮ้ยตกใจ เออไอ้แพ็คเยียง พอละพอแล้ว อยากจะพอแล้ว เลิกไม่ได้ คุณผู้ชมผิดหวัง อยากจะพอแล้วอยากจะพอกันที จบจบเลิกเลิกกันไปเถอะพอแล้ว อ้าวลืมไปว่ามีของอยู่ เว้ย เอาเหี้ย อ๋อ นี่ครับของดีสำหรับผม อ่าเรามีปืนนี้อยู่กลัวอะไรนั่นสิเหรอ อืมเมื่อกี้ไม่ค่อยเอ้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 ย อ๋อเข้าใจผิดกูกลัวตาย มึงตายแล้วนะมึงไม่ต้องลุกขึ้นมาแล้ว กูกลัวแล้วกูกลัวกูขนหัวลุกแล้ว ตายเถอะครับจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน อือ เอ้ยมานี่เหรอกระโดดไปไหนกระโดดไปไหนกระโดดกระแบงแล้วกระโดดอย่างงี้นะ ไม่เอาแล้วกลับบ้านแล้วกลัว ไหนวะ แม่งเอ้ยจนตอกต้องไปที่จนตอก บ้านเราเอ๋ย จนตอกกันเถิดบ้านเราเอง อู้อู้อู้ไอ้อะไรอะไร ไม่พอใจ ไม่พอใจ ไม่เป็นไร เราไม่แคร์ ไม่แคร์ไม่ได้ไอ้แซกเลือดเหลือสองขีด แล้วมันก็มาแล้วแล้วมันก็มาแล้ว กลัวดิโอ้กลัวไฟฟ้าโอ้เออกลัวดิมึงไม่กลัวแล้วอ่ะเหี้ยมึงไม่กลัวแล้ว ไม่กลัวไม่ไม่ เออไม่กลัวใช่ไหมไม่กลัวไม่กลัว ไม่กลัว ตายอย่างวะ เอาล่ะครับมีญาติไปเยี่ยมตัวแล้ว เอาไอ้แจ็คโดนไฟช็อตครับอืออืมอืม เลิกเลยเลิกเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอีกสักรอบสักรอบ รอบไม่ผ่านเลิกเลยเลิกเลยเลิกจริง ไม่ผ่านมาสามรอบแล้วเนี่ยคนดูเบื่อเนี่ย โอ้ย งงจังไงโอ้โห ลงหรอ เอ้ยกูพูดเล่น ไอ้ มันมันก็ใช้ไฟฟ้าดิ ต้องใช้ปืนกลครับไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้ครับคุณคุณเชื่อผม พุ่งทะยาน เฮ้ย กูรู้แล้วว่ามึงมาจากไหน โอ้ มึงกู เฮ้ย ร้องไม่หยุดเลยผม ต้องลองครับไม่ร้องไม่ได้ผมอยู่ไม่ได้ มึงทรหดมากเลยนะ อ๋อ พอยังอ่ะผมกลัวแล้วเนี่ย กลัวจริงนะ บรรยากาศมันให้อ่ะ เฮ้ย อุ้ย เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เออวิ่งครับวิ่งครับจะอยู่ทำไมล่ะ วิ่ง อุ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย กลับไปเมื่อกี้กันครับ ผมกล้าแล้วผมมีความกล้าเมื่อกี้ ผมรู้ว่าแล้วว่าความน่ากลัวที่แท้จริงอยู่ข้างไหน อยู่ข้างหลังผมครับความน่ากลัวที่แท้จริง อยู่หลังผม เว้ยมันอยู่ข้างหน้าผมแล้วความน่ากลัวที่แท้จริง เอาใหม่ครับเราสู้ได้ครับ ต้องไว้ใจว่าเราสู้ได้ อ้ยอย่าอย่าอย่าชนะแล้วสมหน้า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันน่ากลัวตรงนี้แหละครับ อืมอืม อืม เอ้ยเหยียบระเบิด ไอ้แจ็คกำลังจะโดนกัดเฮ้ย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 ไม่ยอมไม่ยอม เฮ้ยเกลียดมึงต้องมาทำเพื่อนกูเลย อืม ความกล้าผมหายไปหมดเลย คุณเชื่อไหมผมเมื่อกี้ผมมีความกล้าอยู่เต็มเปี่ยมเลยนะแต่ว่าตอนนี้หมดแล้วครับหมดหมดหมดคลังเลยอะ คลังสินค้าเต็มครับ ผมจะเอาไงดี หาอะไรเฟี้ยงๆไปก็จบ เนาะ เฟี้ยงไปแล้ว กูที่มันตายเพราะอะไรเฟี้ยงเลยบุ้ม เฟี้ยงไปแล้วบุ้ม ตรงไหนครับ คุณช่วยผมมองหน่อย หมดแล้วเหรอ ไม่ไม่ยังไม่หมด เฟี้ยวระเบิดไปแล้วอ๋อ เฟี้ยวระเบิดไปแล้วบุ้ม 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 มันสามารถงอกใหม่ได้เหรอ อ๋อถ้าเกิดไม่โดนตัวเองก็ไม่งอกใหม่ได้ตลอดครับ เออ ปุ่ม สมหน้ามัน คนฉลาดเขาทำกันอย่างนี้ครับ นะ นะ เฮ้ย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 ตกใจ อือเก็บกดเก็บกดต้องมันลงที่ผีอ่ะ โอ้ เฮ้ย โอ้ ไม่ไหว บอกคำเดียวว่าไม่ไหวครับ เจอเรื่องขนาดนี้ อะไรวะเราเก็บมาเหลือแค่อันเดียวเหรอ อะไรอ่ะ ผมจำได้ว่าผมเก็บประมาณสามสี่อันตรงไหนวะ เออตรงนี้ผมรู้วิธีครับ รู้สึกคุณต้องไปเก็บศพไอ้ด็อกเตอร์ ศพไอ้ด็อกเตอร์ไหนวะ ศพไอ้ด็อกเตอร์มัน หาย นั่นวะ ศพไอ้ด็อกเตอร์ ไม่ใช่คนนี้คนนี้มันไม่ใช่ ถ้าใช่จริงนะมันจะมันจะโอ้ยไม่ไหว ไม่ได้ ทำไมศพคนเนี้ย ไม่ใช่มันไม่ใช่ เขาไม่เหลือหัวครับเราต้องเอาหัวเขามาหรือเปล่า ไม่ใช่มันไม่ใช่ แค่กี่นาทีแล้ววันนี้ เอา เอาคนนี้กัน เหลือเต็มตัว โอ้ยไม่ยอมไปแล้วเราอีก เอา เอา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 ไปดีๆจะไปด้วยโอ้แขนกุดข้าง ไปเลย ไม่ต้องอาย ไปเลยไปงั้นแล้วครับ ไปเลยครับ สภาพเขาดูเหมือนไม่ครบส่วน โอ้ช่างเถอะผมยอมแพ้ผมยอมแพ้ พอเลิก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  โอ้น่ากลัวเกิน channel นี้เอ้ย chapter นี้ bye bye ไว้เจอกันใหม่กลัวมากกลัวมาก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 